นี้ผมก็จะมาเล่า ประสบการณ์ของตาชดนะครับ ตาชดเนี่ยแกเป็น ผู้สูงอายุแกเป็นผู้มีอายุแล้วนะครับ ตาชด แกอยู่ต่างจังหวัดเนาะทีนี้ โดยความที่แกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นโซเชียลมาก แกเองก็มีโทรศัพท์หลายเครื่องเลยครับ สี่ห้าเครื่องเลยและทีนี้ว่า แกก็ใช้งานอ่ะแค่เครื่องเดียวแกก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิด ได้ใช้งานหลายๆเครื่องมันก็คงจะดีนะพร้อมๆกัน ทีนี้แกก็กังวลใจเลยว่าทำไงดีวะเนี่ยถ้าเกิดอยากจะใช้งานหลายๆเครื่องแต่ก็ไม่อยากจะมานั่งสมัคร โปรเน็ตอีกอะไรเงี้ยแกก็ นึกถึงยายช้อยยายช้อยเนี่ยแกเป็นเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน อยู่ใกล้ๆกันกับบ้านตาชดเนี่ยยายช้อยแกใช้งานเน็ตอยู่ของ สาม บี บี นะครับทีนี้ตาชดแกก็ถามยายช้อยว่าเอ้ยยายช้อยแกเอ้ยเหมือน แกใช้งานเน็ตบ้านอยู่อะวะแกติดของ ของใครอ่ะสมัครกับใครทีนี้ยายช้อยแกก็แนะนำเออนี่ก็ใช้ของ สาม บี บี อยู่นะ ราคาก็ไม่แพงมากประมาณ สี่ห้าร้อยบาทถูกมากเลยแล้วก็แบบเหมาจ่ายด้วยโคตรดีและแถมยังได้กล่องทีวีด้วย พอฟังว่าได้กล่องทีวีด้วยตาชดเนี่ยแกก็ตกใจว้าวได้กล่องทีวีด้วยเหรอสี่ห้าร้อยมันถูกจังวะมันเป็นโปรแบบไหนวะยายช้อยแกก็แนะนำไปบอกเออเนี่ยมันก็เป็นโปรราคาเนี่ยเหมาจ่ายด้วยทีนี้แล้วเออแล้วแกสมัครกับพนักงานคนไหนอ๋อชูดไงชูด Choot_Sale สาม บี บี แกคุยทางไลน์แกสมัครกับผมทางไลน์ครับยายช้อยเนี่ยยายช้อยเป็นลูกค้าที่ดีมากนะครับตอนแรกแกก็มีปัญหาเกี่ยวกับพวก เรื่องการใช้องค์ใช้แอปเจอ ลิงก์ที่ผมส่งไปให้เป็นลิงก์ระดับเทพมากเลยครับผมส่งไปปุ๊บ ยายช้อยบอกโอ้ยดีมากเลยบริการสวิตดี ก็เลยเป็นที่มาที่ตาชดเนี่ยแกก็ได้สมัครเน็ตกับผมเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นมา ตาชดก็ใช้งานแบบระเบิดระเบ้อดู YouTube แบบเต็ม steam นะครับพร้อมกับใช้งาน Facebook หลาย account เลยนะครับ ตาชดแกก็มีความสุข ในมุมของแกไปนะครับ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี แบบเหมาจ่ายมันโคตรคุ้มจริงๆครับสวัสดีครับ